สวัสดีค่ะพบกับช่องเมเปิลแอนมาตานั่นเองวันนี้น้องมาตาจะมาเล่น Mini World กับพี่เป้แล้วก็พี่โอปอ พี่เป้คือใครกระโดดขึ้น กระโดดสิอ้าวพี่เป้คือกระต่ายส่วนพี่โอปอ ไอแพนด้าฟังซีนบังซีนพี่โอปอ นี่ก็คือพี่โอปอนั่นเองนะ ไอแพนด้าบังซีนออกไป ไปลงน้ำไปไปใครตีวะ
แพนด้า
ไปทุกคนมานอนกันก่อนเพราะว่ามันจะมืด
ยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวสาสร้างบ้านให้แพนด้าสแคบเลย ทำไมพี่เป้ต้องใช้ตรงเนี้ยเป็นกระจกอะ
เผื่อจะได้ได้
อ๋อ
มาตาแพนด้าจมน้
จมน้ำ เออปล่อยมันเถอะมันมันอมตะไม่ใช่เหรอ มันไม่มีวันตายนี่นะ
ำตาย
ตียังตีไม่ตาย
ไปนาน
โอเค เอาคลิปสักสิบนาทีดีกว่าเนาะ ใครวะเนี่ย ไอแพนด้า <laughs> ทำไมมันยังไม่มืดเหรอ เดี๋ยวขอดูเวลาในเกม ยังไม่เย็นเลย
อ้าแพนด้าจมตาย
แต่มันดูฟ้าเหมือนใกล้จะเย็น แต่
มาตาพารีวิวบ้าน
นะทุกคนในนี้ก็คือในบ้านใครติดอะ ในนี้ก็คือในบ้านนะทุกคน
เออ
ไอตัวนี้มันจากไหนเนี่ย เราไม่ได้เลี้ยงมันนะ มันวิ่งมาที่บ้านเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็นี่ก็ห้อง ไว้นอน แบบว่าขี้เกียจเข้าบ้านก็นอนตรงนี้แล้วกันนะ ส่วนตรงนี้เป็นที่ดูวิวนะทุกคน จริงๆไม่ต้องเอานี้มารั้วมาใส่ก็ได้นะว่าแต่กลัวตกก็เลย แต่จริงๆก็ตกได้เหมือนกันนะ เนี่ยเข้ารูทางเนี้ย
ไม่ตกแล้ว
เรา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 เอาออกไหม
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ทันแล้ว
เอาออกทำไมอ่ะ
เอาออกไงมันรำคาญ แค่บอลมไหน มันมันมันติดรั้วตอนที่เราดูไอ้นั่นอะ ดูวิวอะ วิวดีทัน
แอบดู
เสร็จแล้วมาให้หนู เอ้ยเอาไปใส่ในกล่อง เอาไปใส่ในกล่องรวมกับรั้วอันเก่าอะ แล้วน้องมาตาจะเสียไม้คราฟทำไมวะเนี่ย
มืดแล้ว มืดแล้ว
ไปพี่เอาปอลงมา เอ้ยลงดีๆไม่ได้ พี่โอปอ ล่อแพนด้ามาเลย เดี๋ยวมันวาร์ปได้ นั่น
ไม่ทันแล้วมันวาร์ปมาแล้ว
วาร์ปมาแล้วพูดไม่ทันค่ะ โอ้ยขอโทษพี่โอปอ
พี่บอกว่าไม่เป็นไร
นี่รักกันมากเห็นไหมนี่ตี
ได้ แต่ เอง
อย่า อย่าตีจานะ จาจะตายแล้ว
เห็นไหมมันรักเจ้าของ
ดูมันรักเจ้าของมันหันหน้ามามองด้วยหันหน้าหาเรื่องด้วย ตีไม่ตายนะแพนด้าตัวนี้ มันไม่มีวันตายเลยหรือไง ปืนยิงสักนัดไหม มันอยากกินข้าวพี่เป้นี่ไม้ไผ่ นี่ไม้ไผ่พี่เป้ล่อมันออกมาดิ ล่อมันออกมา ไม้ไผ่นี่วางตรงนี้ให้เนี่ยไม่ยอมกิน คือทุกคน ทุกคนอาจสังเกตว่าไอ้นี่มันใบไม้ของต้นไม้นี่หว่ามาวางทำไม จริงๆมันมีใบของไม้ไผ่แต่ว่ามันไอ้นั่นไม่ได้ พี่เป้เดินออกมานอกบ้านแล้วล่อเข้าไปด้านในมา
ไม่มา
ให้หาเลยก็ได้มั้ง อ่ะ ให้หาเลย ไผ่เราเยอะนี่เราเพิ่งไปเก็บมา
ถ้าไม่
กดให้ดิ ให้ดิพี่เป้
ไปละ
อ่ะ หนูดันออกไปให้แล้วกัน มันออกไม่ได้มันอ้วนนะ ปล่อยแม่งไว้นี่แล้วกันนะ
เออไม่ต้องละ
ให้อาหารมันดีมันอยากกินไผ่อะ
ให้มาแล้ว
ยังไม่กินเลย ก็
ก็เนี่ยมันไม่กินอ่ะ
กดคลิกที่ตัวมันสิ
กดแล้วเนี่ย
มาเอามาให้หนูมา เดี๋ยวหนูลองให้ดู หนูให้ไม่ได้นี่นะลืมไป มันต้องเป็นเจ้าของของมันอะ มันให้ไม่ได้ พี่เป้เอาไป
ก็บอกแล้วว่ามันไม่กิน
พี่ปอลอง เอาแต่อันนี้ไปทิ้ง ให้พี่เป้ พี่ปูเป้เอาไป โยนกันอยู่นั่นแหละ เอาไป เออไม่ต้องให้แล้ว ไม่ต้องกินแล้วกัน
เออ ไปละ ไม่ไม่
น้องมาตาต้องเด็ดดอกไม้ตรงนี้ออกเพราะว่าคนป่ามันชอบมาทำลายนะทุกคน
ไม่หิว
ใครมีของอะไรที่มันต้องไปเก็บก็ไปเก็บอะไร ต่อไปเราก็ โอ้ขนาดยังไม่ทันเล่นยังอัดไปห้านาทีแล้วอะดูดิ
เล่นซ่อนแอบในนี้ไหมแบบไปไกลๆอ่ะลงทุนเลยไปไกลๆเลย
ลงไกลๆเลยเหรอ
เออ
ในไหนมั่งอะ
ไปแบบไกลๆ
แอบในไหนมั่งไหนบอกดิ
แบบไกลๆอ่ะ ใช่ใช่อย่าไป
จะจริงเหรอ
ห้ามดูแผนที่ด้วยนะ
อ๋อได้ ใครเป็นคนแอบใครจะเป็นคน
ใครเป็นนะใครเป็น
หา ใครจะเป็นเอ่ย งั้น
ใครได้ ใครบายบายคนแรกคนนั้นเป็น ใช่กดบายบายใคร
งั้นให้ทุกคน วางดินหรือหินนะทุกคนเนี่ยไป ถ้าถ้าสีไม่ตรงกันก็คือคนนั้นต้องเป็น สมมติว่าพี่โอปอวางดินใช่ไหมพวกเราวางหินใช่ไหมแล้วจากนั้นอะ พี่โอปอก็ต้องเป็นเข้าใจปะ ยังไงไปขุดดีไปขุดดีนั่นน่ะ
เออกดบายบาย กดบายบายเถอะ
ฮะ
กดบายบายเถอะ ใครบายบายก่อนนั้นเป็น หนึ่งสอง
เอาพี่เป้เป็นไป พี่เป้เป็นละกันนะสรุปไม่ต้อง
อ้าวทำไม ยังไม่ทันกดเลย
เออเออ
ไม่อยากกิน มากดบายบายก่อน
มาหนูเป็นก็ได้คนหาหนูเป็นคนหาเอง
มันจะไปเลย
ง่ายง่ายง่ายๆอย่างนี้เลย เออ ไอ้ลูกศิษย์นี่
อ๋อตัดต่อออกเลย
โอเคหนูจะก้มลงพื้นอย่างนี้นะให้ทุกคนไปแอบ
โอเคทำแบบที่เดียวกันนะ นับหนึ่งถึงห้าสิบแล้วสี่สิบก็ได้
หนูจะปิดตรงแผนที่ไว้แล้วกันนะหนูจะได้ไม่มอง ทุกคนอาจไม่เห็นนะว่าปิดเพราะว่าน้องมาตาใช้มือปิดตอนที่ใช้เล่นโทรศัพท์นะ
นับถึงสี่สิบนะ แต่นับถึงสี่สิบ
ฮะสี่สิบเลยเหรอสามสิบไม่พอเอายี่สิบพอแล้วกัน
สามสิบก็ได้
ยี่สิบยี่สิบไม่เอายี่สิบพอ
สามสิบก็ได้ หาทางอันนี้ยังไม่เจอเลย
หนึ่ง สอง
ซ่อนแอบ
สามสี่ ห้า
ไปเลยนะไม่ต้อง
หก
เลย
เจ็ด
ต้องกลับบ้าน
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อ้าวไปเลยนะ ไปเลยนะ
ไปเลย
หนูจะไม่มองแผนที่เดี๋ยวหนูโอ๊ย จะไม่มองนะว่าทุกคนอยู่ไหน เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลเขาปิดตรงแผนที่ไว้ให้เพราะว่าแผนที่หนูไม่ได้เปิดดูเลย หนูมองแต่พื้น
ที่แอบต้องอยู่นิ่งๆนะ ห้ามไปไหนเลยต้องอยู่นิ่ง
อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ในนี้เปล่า ไม่มี พี่แป๊บเดียวกินไปเก้านาทีแล้ววะ หวังว่าจะไม่หยุดกลาง
ทำไม
หวังว่าจะไม่หยุดกลางคัน
หาไม่เจอหรอก
โอ้ยทุกคน มาแต่กินอันนี้ก่อนแตงโมตกจากที่สูง อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ
ไม่รู้ ไอ้ตรงต้นซากุระ
โอ้
โอ้
สกายเลย ลงทุนอะไรขนาดนั้นวะ เราจะไม่มองแผนที่นะทุกคน เดี๋ยวจะให้พี่เมเปิลปิดไว้ให้นะ อืม ในลาลาวาหรือเปล่า พอดีพวกคนป่าวี เข้าไปในลาวา เข้าไป เข้าไปในลาวา เข้าไป เออ เข้าไปในลาวาซะ ป่า
ดังงงบาปได้ เอ๊ะเห็นเห็นใครบางคน เห็นใครบางคน อุ้ย ไม่วาบได้ด้วย ไงอะวาบได้ด้วยอะ
อ้าวโป้ง โป้งเบี้ยวปอ จะขาดอากาศอยู่แล้วมั้งเบี้ยวปอลงไปทำไม
เดี๋ยวบูเป้คนเดียวแน่เลย บอกแล้วว่าแอบเนียน
เบี้ยวปอจะตายแล้วมานั่นไปหาไอ้นั่น หาแตงโมกินไป รู้สึกว่าสะดุดมากเลยตอนเนี้ย โคตรสะดุด
ยอมแพ้เหอะยอมแพ้เหอะ
ไม่ยอม โอ๊ย เฮ้ย เน็ตสะดุดจัดมองไม่เห็นเลย เน็ตสะดุดจัดๆอะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเป็นภาพสะดุดหรือเปล่านะ ใครทำอะไรวะ ใครสับหมูครับ
ไม่มีเขาเขาตอกประตูอยู่ตอก
อ๋อเขาตอกประตูเอาเขาตอกประตู
ตอกตะปู
ตอกตะปูอ่ะอ๋อนึกว่าสับหมู เอาโปงพี่เป้ เห็นชื่อแล้ว
เอา
เห็นชื่อ
มันมาแล้วมันมาแล้วหัวฟ้ามาแล้ว
ไอ้ปลามาหาไอ้กระต่ายแล้ว
ฟ้ามาแล้วหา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 ให้เจอหาตัวคนให้เจอ ตัวละครให้เจอ
นี่โป้ง ฮ่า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 ข้าคือเทพเจ้าเอ้ยเดี๋ยว เอาเนื้อไปด้วยแล้วกัน เพื่อไปกิน หนูจะเอาไปให้ที่บ้าน
แถวบ้านเราอะ
หนูล่าเนื้อดีกว่า เฮ้ยมาดีมาดี
แต่บางคนว่ายน้ำอยู่
หนูเป็นปลาเราต้องว่ายน้ำเข้าใจไหม
เฮ้ยมาแล้วกามาแล้วหนีหนีหนี
อุ้ยจะตาย
สามจุดไออ่ะ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปนอนก่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะเฝ้าสวนเดี๋ยวจะรอไอ เดี๋ยวหนูจะเพาะพันธุ์แครอทต่อนะทุกคนคือแครอทนี่เราไม่ได้เพาะพันธุ์เลยนะ เราเพาะพันธุ์เรามัว
ถามก่อนใครตัดต่อ
เรามัวแต่เพาะพันธุ์พวกข้าวมันฝรั่งอะไรต่างๆยกเว้นแครอท แครอทก็สำคัญเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าน้องมาตาจะเอาไปคราฟเป็น อาหารสัตว์น้องมาตาอยากเลี้ยงนก นกบนเกาะลอยฟ้านะทุกคน อ๋อฮะ
ถามจริงเธอใครตัดต่อ
พี่เปิ้ลเออหนูตัดต่อด้วยก็ได้ พี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลตัดต่อแต่พี่เปิ้ลใช้เครื่องหนูตัดต่อเพราะว่ามันส่งให้พี่เปิ้ลไม่ได้คลิปอะ ให้พี่เปิ้ลตัดต่อเลยให้พี่เปิ้ลตัดต่อในเครื่องเลย
ตัดต่ออยู่ ที่ฟังรับบทเป็นตากล้องแล้วก็ตัดต่อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนว่าเรามีสวนอะไรกันบ้างนะทำไมมันจับเวลาไวจังวะ
ตัดต่อได้แต่
สักสิบห้านาที เอาสักสิบห้านาทีแล้วกันเกินมาสิบสี่แล้วทำไมมันจับเวลาไวจังวะไอ้กล้องนี้
ตัดต่อด้วยนะตัดต่อ
เออมันมีตอนที่เราเล่นด้วยไง จะตัดออกได้ไงแล้วไม่ต้องตัดออกสิบห้านาทีเลยเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลเขาตัดต่อในเครื่องหนูเลยก็ได้ นี่ก็เป็นสวนเห็ดแล้วก็สวนแตงโม แล้วก็ฟักทอง อันนู้นก็เป็นสวนดอกไม้นะทุกคน ซึ่งเละมากเลยสวนดอกไม้เนี่ย คือน้องตุ๊กตาตามหาดอกไม้ที่ต้องการไม่เจอนะทุกคน ชนิดเดียวกันอะหาไม่เจอทุกคน โอ๊ย มาลาคลิปกันก่อน มาลาคลิปกันก่อนพี่เป้เร็ว เออเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าอย่าลืมติดกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะคะทุกคน บ๊ายบาย